สรุปประเด็นรายการโหนกระแสวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ ชาวคอนโดแห่งหนึ่งนะครับ ที่ยังได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์แผ่นดินไหว ไม่มีน้ำ ไม่มีไฟ ไม่มีลิฟต์ใช้มาแล้ว สอง เดือนนะครับ ฟังแล้วก็แบบโอ้ สอง เดือนแล้วเหรอ คืออย่างที่ทุกคนทราบนะครับว่า หลังจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวมันก็จะมีผลกระทบต่างๆในตัวอาคารสูงที่มันต้องมีการตรวจสอบอาคาร มีความเสียหายในพื้นที่ส่วนกลางหรือแม้แต่ในห้องของ คนที่อาศัยอยู่นะครับ ประมาณนั้นรวมถึงคอนโดแห่งนี้ด้วยก็แต่สิ่งที่มันมันใช้คำว่ามันแปลกคือมันผ่านมาแล้วสองเดือน แต่ว่า ตัวสาธารณูปโภคพวกนี้มันยังใช้งานไม่ได้นะครับ ก็เลยเป็นการ รวมตัวกันไปร้องเรียนคุณชนทัศน์ ซึ่งคุณชนทัศน์เนี่ย เอ่อถ้าใครจำได้แกเคยออกข่าวตอนที่นู้นที่มันมีแบบผู้หญิงตกแม่น้ำเจ้าพระยาและแกกระโดดลงไปช่วยนะครับ ก็คือคนเดียวกัน แล้วก็แกเคยมาออกโหนกระแส ตอนที่เป็นเทปของทองปลอมนะครับ แกก็เป็นคนช่วยประสานงานรวมถึงงานนี้ด้วยนะครับ ก็คือทางชาวบ้านน่ะ ชาวคอนโดไปไปแบบขอความช่วยเหลือจากแกนะครับ แล้ววันนี้แกก็มานั่งในรายการด้วย ก็ หลังจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวใช่ไหมครับ มันก็จะมีการ มีพื้นที่ส่วนกลางที่มันมีแบบเศษอิฐเศษปูนตกลงมา มีการห้ามใช้ลิฟต์ แล้วก็มีการตัดน้ำนะครับ แต่ปรากฏว่าตัวคอนโดแห่งนี้มันมันมีหลายอาคารนะครับ แล้วก็มันจะมีบางห้องแล้วก็บางตึกที่ใช้ได้ แต่บางตึกก็คือจะใช้ไม่ได้นะครับ มันก็เลย กลายเป็นว่าเอ่อจะมีคุณยายวัยเจ็ดสิบกว่าๆนะครับ ที่ ไม่มีน้ำไม่มีไฟ แกก็เลยต้องไปเช่าที่อื่นอยู่ แต่แกก็ยังต้องเดินเหมือนกับก็ต้องกลับมาเอาของ เพราะว่ามันก็ต้องมีของใช้ส่วนตัวใช่ไหม ก็คือบอกแกก็ต้องเดินขึ้นชั้นสิบเจ็ดอะไรเงี้ย มีคุณผู้ชายที่แบบ เอ่ออยู่ชั้นสิบหก สิบเจ็ดเหมือนกันนะครับ แล้วก็ ต้องแบบเผื่อเวลาในการขาลงมันไม่เท่าไหร่ไง แต่ขาขึ้นแกก็บอกว่าก็เดินไปพักไปเดินไปพักไปเลยนะครับ แล้วก็สิ่งที่ ที่บอกว่าพอบางห้องมันใช้ไฟได้เขาบอกว่าเอ่อคนที่มาเล่าบอกว่าพอดีวันนั้นมีช่างมาซ่อม แล้วก็เหมือนกับเขาจะซ่อมเฉพาะห้องที่มีคนอยู่ มันก็เลยกลายว่าบางห้องใช้ได้บางห้องใช้ไม่ได้นะครับ แล้วก็ห้องไหนที่ใช้น้ำได้ อันนี้คือความน่ารักของคนไทยอีกอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเหมือนกับเขาก็จะแบบต่อสายยางแล้วก็แบ่งน้ำให้ให้เพื่อนร่วมชั้นใช้กันนะครับ ก็คือดูแบบสายยางยาวมากแล้ว แต่สิ่งที่มันน่าแปลกคือแบบตัว คอนโดแห่งนี้มีนิติบุคคลนะครับ มีคณะกรรมการ แต่ มันไม่มีการเหมือนกับมาการแก้ไขตรงจุดนี้นะครับ ก็แล้วก็จะมีเรื่องเล่าอีกว่ามีคุณป้าคนนึงแกแบบ ขาไม่ค่อยดีใช้ไม้เท้า ต้องใช้ไม้เท้าพยุงทุกครั้งนะครับ แล้วก็ แกขอทางตัวผู้จัดการอาคารว่าแบบขอมาจอดรถ คือตึกเนี้ยชั้นหนึ่งถึงชั้นห้ามันจะเป็นอาคารจอดรถนะครับ แล้วก็ชั้นหกค่อยเป็นแบบตัวห้องพักอาศัย แกก็เลยแบบเออขอมาจอดชั้นขอจอดรถชั้นห้าหรือขอให้แบบมอเตอร์ไซค์มาส่งชั้นห้าได้ไหม แล้วเดี๋ยว แกค่อยเดินเพราะแกอยู่ชั้นเจ็ดจะได้เดินแค่สองชั้น ไม่งั้นแกต้องเดินตั้งแต่ชั้นหนึ่งยันชั้นเจ็ดไง ก็ทางผู้จัดการอาคารก็แบบไม่ให้นะครับ มันก็เลยแบบแต่มันมีการไปตรวจสอบปรากฏว่า เพราะมันมีการอ้างอิงว่า เฮ้ย เอ่อ ที่จอดรถชั้นห้ามันไม่ปลอดภัย มัน ไม่แข็งแรงอะไรว่ากันไป แต่ปรากฏว่าก็มีรถไปจอดนะครับ แล้วก็เลยไม่รู้ว่ารถใครเหมือนกัน แล้วก็จะมี เรื่องของ ตัว เอ่อ การโฟนอินผู้จัดการ อดีตผู้จัดการนะครับ ก็คือผู้จัดการคนคนปกติ ผมก็เพิ่งรู้นะว่าผู้จัดการปกติมันจะมีวาระประมาณสองปี แต่ปกคนเนี้ยอยู่มาหลายวาระแล้ว แล้วก็มีการโฟนอินผู้จัดการคนเก่า ผู้จัดการคนเก่าเขาก็เหมือนแกก็เล่าให้ฟังว่า ตัวอาคารตัวตึกเนี้ยมันโอเคนะ เหมือนกับตัวเจ้าของที่สร้างอาคารน่ะเขาแบบ เอ่อ วางรากฐานดีมันก็เลยแบบยังแข็งแรง แล้วมันมีแบบวิศวงวิศวะช่วยกันดูอะไรมันก็คือโอเค แล้วรุ่นที่แกอยู่ก็โอเค แล้วก็มันมีการ เอ่อ เหมือนเก็บ เขาเรียกเก็บเงินเงิน เงินทุนประมาณนี้นะครับ ของตัว เอ่อ ตัวคอนโดแห่งเนี้ย ก็มีเห็นบอกว่ามีเงินถึงประมาณสิบล้านนะครับ แล้วก็เอาเงินสิบล้านเนี่ยไปฝากเพื่อเอาดอกเบี้ยมาแบบ เอ่อ มาใช้บริหารจัดการประมาณนะครับ นั่น นั่นคือเรื่องเล่าในยุคที่แกอยู่ แกก็บอกว่า พอตอนเนี้ย เอ่อ มันมีเรื่องขึ้นมา ก็ตอนนี้ไม่รู้ว่าเงินเหลือเท่าไหร่ แล้วก็ขอบคุณสื่อที่แบบมาช่วยกันแบบบริหารจัดการให้มันมีความคืบหน้านะครับ เพราะมันจะมีใช้คำว่าวีรกรรมของ เอ่อ ผู้จัดการคนปัจจุบันนะครับ เพราะว่า มันจะมีการตั้งไลน์กลุ่ม แล้วก็เหมือนดึงลูกบ้านเข้าไป แต่สมมุติถ้าใครถามอะไรไม่ถูกใจ หรือถามอะไรแล้วตอบไม่ได้ ก็จะมีการดีดออกไปนะครับ ดีดออกจากกลุ่มไป ก็เลยกลายว่าทำให้ลูกบ้านไม่ได้รับทราบ ข้อมูลต่างๆนะครับ ประมาณนั้น แล้วก็มันจะมีเรื่องของตัว เงินสิบล้านที่เล่าไปนะครับ ปัจจุบันก็คือ เหลืออยู่ประมาณสามล้านนะครับ แล้วก็วันนี้จะมีหนึ่งในคณะกรรมการที่บอกว่าลาออกมาแล้ว แกก็เล่าว่าแบบ เหมือนวาระการประชุมมันแบบ พอมีการประชุมก็เหมือนประชุมเร็วๆ แล้วก็ ตัดจบตัดจบ แกก็เลยไม่ค่อยแบบรู้เรื่องเท่าไหร่นะครับ แล้วพอทนายแก้วแกถามเรื่อง เอาแล้วเรื่องงบล่ะบอก ก็ดูแบบผ่านๆ ก็เลยไม่รู้เหมือนกันว่าแบบ เงินมันเหลืออยู่เท่าไหร่นะครับ ประมาณนั้น แล้วก็มันก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าผู้จัดการคนนี้ จากที่เคยแบบอยู่มีห้องเดียว ตอนนี้มีหกห้องแล้ว เอารายได้มาจากไหนอะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือเหมือนมีการแบบ ตั้งข้อสงสัยกัน แล้วก็ จะมีส่วนของการที่แบบว่า เป็นเจ้าตัว อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเหมือนทาง ตัว เอ่อ หัวหน้าคณะกรรมการหรือว่าตัวตัวผู้จัดการนะครับ มีคนหนึ่งเป็นทนาย แล้วก็พอมีใครพูดอะไรไม่เข้าหูก็จะบอกว่าจะขู่จะฟ้องจะฟ้องอย่างเดียวนะครับ ก็วันนี้สังเกตอาการของทนายแก้วได้ คือทนายแก้ววันนี้แกไม่ค่อยสบายนะครับ แบบเหมือนเส้นเสียงอักเสบเสียงก็เลยแกก็เลยแหบแกเลยไม่พูดไม่ค่อยเยอะ แต่ด้วยสีหน้าแกแกก็บอกว่า เหมือนกับขัดใจอะว่า เพราะมันมันก็จะมีเรื่องกฎหมายของการจัดตั้งนิติบุคคลเรื่องของคณะกรรมการที่จะต้องแบบ รวมเสียงให้ได้เท่าไหร่ถึงจะมีการเลือกตั้งใหม่อะไรประมาณจะเป็นกฎยิบย่อยยิบย่อยซึ่งทนายแก้วก็บอกว่า แกก็เสนอแนะไปนะครับว่าไม่ต้องถึงกี่เปอร์เซ็นต์นั้นหรอกเอา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้แล้วแล้วถ้าคณะกรรมการลาออกไปก็ก็แต่งตั้งใหม่อะไรนะครับแกก็แม่นเรื่องพวกนี้แล้วแกก็แบบเหมือนแบบขัดใจตัวผู้จัดการคนปัจจุบันนะครับที่แบบ อ้างนู่นอ้างนี่แล้วจะฟ้องจะฟ้องแกก็เลยแบบออกตัวว่า เพราะว่าทางลูกบ้านก็ก็กลัวเหมือนกันใช่ไหมครับว่าแบบเดี๋ยวจะโดนฟ้องแกบอกฟ้องมาเลยเดี๋ยวผม จัดการให้อะไรเงี้ยเป็นดูแลเรื่องนี้ให้นะครับเพราะว่าแกก็ แกก็เก่งเรื่องนี้อยู่นะครับประมาณนั้น นอกจากนั้นก็คือมันจะมีทางคุณชนทัศน์ก็มีประทางไปประสานไปทางสคบนะครับก็ มันก็จะคล้ายๆแนวของตัว ป้ามหาภัยที่รังสิตนะครับอันนี้ก็คือสคบเขาก็เข้ามาดูสถานที่ดูพื้นที่ก็เลยมีการแบบช่วยประสานงานเรื่องของลิฟต์เขาบอกว่าลิฟต์อ่ะมันมีประกันซึ่งมันจะหมดเดือนมิถุนาก็คือไม่กี่กี่วันนี้แหละก็เลยต้องมีการเร่งประสานงานว่า มันยังอยู่ในตัว ระยะประกันหรือเปล่าเพราะคอนโดเนี้ยแบบเหมือนเกือบเกือบสามสิบปีแล้วนะครับแล้วก็มีการประสานงานเรื่องของไฟเรื่องของน้ำ ให้แบบจะได้ให้ชาวคอนโดได้ได้ใช้งานได้กันต่อนะครับก็มีข้อเสนอเรื่องน้ำว่าแบบงั้นถ้าโอเคว่าท่อมันรั่วก็เปิดปิดเป็นเวลาไหมล่ะแบบช่วง peak time ช่วงแบบที่คนแบบไปทำงานหกโมงเช้าถึงแปดโมงอ่ะเที่ยงถึงบ่ายโมงหกโมงเย็นถึงสามทุ่มไหมและและระหว่างนั้นก็คือปิดเพื่อไม่ให้แบบมันมีการสูญเสียน้ำในระหว่างที่กำลังรอซ่อมบำรุงนะครับแล้วก็ทางสคบก็ เอ่อเหมือนกับให้ความมั่นใจว่าเนี่ยเดี๋ยวลิฟต์มันจะใช้ได้จากสี่ตัวเนี่ยที่มันใช้ไม่ได้เลยเนี่ยเดี๋ยวใช้ได้สองตัวนะครับก็เพื่อแบบทำให้คนชาวคอนโดกลับมาแบบ ใช้งานได้เพราะมันมีทั้งแบบผู้สูงอายุมีทั้งเด็กที่ต้องไปโรงเรียนอะไรเงี้ยที่ได้รับผลกระทบนะครับก็ถือว่าเป็นอีก เรื่องดีๆที่มีความคืบหน้าเพราะสื่ออย่างโหนกระแสนะครับประมาณนั้นแล้วก็ ก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าเดี๋ยวตัวผู้จัดการที่บอกว่า หรือที่ที่เป็นทนายเนี่ยเขาจะแบบ อะไรยังไงแต่ก็อย่างน้อยก็มั่นใจได้นะครับว่าทนายแก้วก็จะอยู่ฝั่ง ชาวคอนโดที่แบบเดือดร้อนนะครับก็เดี๋ยวถ้ามีอะไรคืบหน้ามาเล่าให้ฟังนะครับเจอกันคลิปหน้าครับ